กายนี้เป็นรังของโลกจริงไหม หรือว่าเป็นของสวยงามไม่เป็นรังของโลก ถ้าใครคิดว่าเป็นของสวยงามจะอยู่ทนนาน คิดผิดนะแต่ว่าเมื่อไหร่ที่คนมองผ่านความจริงว่ากายนี้ เป็นรังของโลกนะ เป็นที่เกิดของพยาธิแล้วก็เป็นที่เกิดของมรณะในที่สุด ก็จะมองผ่านความจริงว่าทุกคน เกิดมาเรายินดีเวลาเห็นการเกิดนะเราเฮ เราก็มีความยินดีเวลาเห็นคนเกิด แต่เราไม่รู้ว่ามันตามติดตัวมาด้วยกับพยาธิและความตายนะ ถ้า ไม่อยากตายก็ต้องไม่อยากเกิดนะ แต่พอเรามีความเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย แม้แต่กายนี้จะเป็นรังของโลกก็แล้วแต่ แต่พอเราได้กายมนุษย์มาเนี่ย โอกาสที่สำคัญและดีที่สุดก็คือ ต้องสร้างเหตุให้พ้นไปจากการเกิดนะ การสร้างเหตุให้พ้นจากการเกิด อีกมันไม่ใช่แค่เรื่องของการทำทาน ไม่ใช่เรื่องของการรักษาศีลนะ การสร้างเหตุให้พ้นจากการเกิดอีกก็เป็นเรื่องของสมาธิฐิเป็นเรื่องของปัญญา นี่เป็นเรื่องสำคัญมากนะแต่ถ้าเราก็ ยังอยากเวียนว่ายอยู่ก็ขอให้สร้างเหตุ ให้มีเสบียงให้เลี้ยงตัวให้ได้ก็แล้วกัน เพราะว่าเราอย่าลืมว่า เมื่อไหร่ที่ต้องเกิดนะก็มารับกายอย่างนี้อีกนะจะหยาบละเอียดสวยหล่อกว่านี้หรือว่า อยู่ดีมีตระกูลกว่านี้ก็แล้วแต่ก็เป็นรังของโลกอยู่ดี คนรวยไม่ป่วยหรือเปล่า หรือว่าคนสวยคนหล่อไม่ป่วยมีไหม ไม่เกี่ยว เนี่ยกายนี้ไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนนะเป็น ตั้งแต่กษัตริย์ยาจกก็เป็นรังของโลก วันก่อนนู้น 4-5 วันที่แล้วยัง อ่านอยู่ว่าราชนิกูลของซาอุดีอาระเบีย เกือบเป็น100 คนเป็นโควิด -19 เพราะว่าเขาชอบสังสรรค์เฮฮานะ ก็อาจจะเป็น100 คน นั่นก็ไม่ก็อาจจะมีที่อื่นอีกอะไรอีกก็แล้วแต่แต่ว่า อาตมาเห็นว่าแม้แต่อยู่ในวรรณะไหนอยู่ใน ตำแหน่งฐานะไหนมันก็ยังเป็นรังของโลกอยู่ดีกายนี้นะแม้แต่จะมีเครื่องบำบัดดีแค่ไหน มีหมอพิเศษมีหมอดีแค่ไหนสุดท้ายก็เป็นรังของโลกอยู่ดี นะจะมีโรงแรม โรงพยาบาลเหมือนโรงแรม นะอะไรดีแค่ไหนสุดท้ายใครก็ไม่อยากไปนอนเราไม่อยากป่วย แต่ความจริงก็คือว่า ในเมื่อกายเป็นรังของโลกอย่างนี้แล้วเราก็ควรใช้ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด นะถ้าเรายังต้องเวียนว่ายก็ สร้างเหตุให้มันเหมาะสมนะในการรักษาศีลให้ทานแล้วก็คงต้องติดไม้ติดมือเรื่องภาวนาไปด้วย แต่ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่เห็นโทษภัย ของวัฏสงสารนะเห็นโทษภัยของการเวียนเกิดเวียนตาย เห็นโทษภัยของความพลัดพราก เห็นโทษภัยของความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนะเห็นโทษภัยของความ อึดอัดรำคาญใจเห็นโทษภัยของการที่จะต้องมาดูแลกายนี้ตลอดชั่วระยะเวลาหนึ่งหนึ่งของอัตภาพหนึ่งหนึ่ง ก็ควรนะสร้างเหตุของสมาธิฐินะ ก็ด้วย การมีปัญญาให้เกิดขึ้นนะก็คงจะต้องภาวนา การลงรายละเอียดเรื่องสมาธิฐิก็คงจะกว้างไปอีกนะ นั่นเนี่ยสมาธิฐิเนี่ยเป็นหัวใจของพระศาสนานะเป็น ประตูบานแรกของอริยมรรคมีองค์แปด พระเจ้าเคยตรัสว่าสมาธิฐิเนี่ยพระองค์เปรียบเหมือน แสงอาทิตย์ยามรุ่งอรุณนะ ท่านบอกว่าแสงอาทิตย์ยามรุ่งอรุณส่องแสงเงินแสงทองนะ ทอแสงเงินแสงทองออกมานะประการใดสมาธิฐิก็เหมือนอย่างนั้นนะเมื่อ ทอแสงเงินแสงทองมาแล้วมีใครห้ามได้ไหมว่าพระอาทิตย์จะไม่ขึ้นจงพระอาทิตย์จงอย่าขึ้นอย่าขึ้นห้ามได้ไหม ห้ามไม่ได้นะฉันใดก็ฉันนั้น พระเจ้าท่านตรัสว่าถ้าเกิดสมาธิฐิเกิดขึ้นแล้วนะเหมือนแสงอาทิตย์ยามรุ่งอรุณนะ อริยมรรคองค์แปดอื่นๆก็ตามมาเป็นกระบวนนะหมายความว่าถ้าได้สมาธิฐิในข้อแรกสร้างเหตุของสมาธิฐิในข้อแรกเนี่ย มรรคมีองค์แปดอื่นๆก็เป็นมรรคสมังคีด้วยกันหมด ในการสร้างเหตุก็คงต้องมีกัลยาณมิตรที่ เอื้อเฟื้อมีพุทธเจ้าเป็นต้นหรือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่สอนถูกสอนตรงเป็นต้นนะ อย่างที่สองก็คือต้องมีโยนิโสมนสิการนะก็คือการ พิจารณาโดยแยบคาย นะก็โดยการภาวนาเนี่ยแหละนะ มันสังเกตความจริงที่ผ่านทางกายทางใจเรานะ ความรู้สึกเป็นไงความรู้สึกสุขเป็นไงทุกข์เป็นยังไง นะ กิเลสเป็นยังไง นะ เราเห็นสังเกตอาการของจิตของตัวเองบ่อยๆนะสังเกตสภาพ การที่เกิดกับตัวเองบ่อยๆนะ สังเกตสภาพที่เกิดกับใจบ่อยๆนะ เวลาเราคิดอย่างนี้เรารู้สึกยังไง นะเวลามีความโกรธรู้สึกยังไง นะสังเกตความจริงอย่างนี้บ่อยๆให้เห็นความจริงเหล่านั้นนะเป็นสภาพตามเป็นจริงก็คือว่ามันไม่เที่ยง นะแม้แต่อารมณ์ต่างๆไม่ว่าดีหรือชั่วนะไม่ว่าอาการต่างๆที่เกิดกับจิตนะไม่ว่าบวกหรือลบก็ แสดงท่าทีเดียวกันก็คือความไม่เที่ยง แสดงได้ท่าทีเดียวกันก็คือความเป็นทุกข์ทนในสภาพเดิมไม่ได้ แล้วก็แสดงท่าทีเดียวกันก็คือ ความที่ control หรือว่าความที่ไม่สามารถยึดมั่นถือมั่นได้ว่าเป็นเราของเรา นะเมื่อใดเราเห็นตามจริงในรูปนามขันธ์ห้าอย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็ปลดเปลื้องนะปลดเปลื้องสังสารวัฏนี้ออกได้ตามกำลังปัญญาในขณะนั้นๆนะตามระดับชั้นภูมิก็ต้องไล่ตั้งแต่ ความมีสมาธิเบื้องต้นก็คือเป็นโสดาบันเป็นต้นไปนะจนถึงที่สุดแห่งทุกข์คือพระอรหันต์นั่นเอง นั้นถ้าเราเป็นคนคนหนึ่งนะที่ปรารถนาที่ไม่อยากเกิดอีกนะแล้วแอบบ่นประจำว่า ไม่เอาแล้วไม่อยากเกิดอีกแล้วนะเบื่อแล้วอะไรแล้วก็ต้องสร้างเหตุให้ตรงนะ ถ้าเรายังชอบเสพกับโลกอยู่มากๆนะอะไรก็ หรือว่ายังชอบแบบใช้วิถีเหมือนคนโลกโลกอยู่มากๆก็แสดงว่าเราสร้างเหตุยังไม่ตรงกับสิ่งที่เราพูดนะ แต่เมื่อไหร่ที่เราสร้างเหตุตรงกับสิ่งที่เราพูดก็แสดงได้เลยว่า มันก็มีส่วนแน่นอนว่าวันหนึ่งเราจะได้ชิมรสของสมาธิเป็นแน่แท้อาตมาก็ฝากเป็นกำลังใจว่าแม้กายนี้เป็นรังของโลกก็ขอให้ใช้รังของโลกนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดคือการหมั่นเจริญกุศลให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวเมวัยโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังอปาจันโดปนารโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโยวิวัชชันตุ
สัพพโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตารายโยสุขีดีคายุโกภวะ
อาภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน
จาตารโอธรรมาวาดันติอายุวันโนสุขัง บาลังภวตุสัพพมังคลัง
ราคันตุสัพพเทวตา
สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต
สาธุ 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 อนุโมทามิ
อนุโมทนาทุกคนนะ
สา